เราก็ต้องเดินทางไปพัทยาเลยนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของพ่อ ซึ่งตอนนี้นะคะโชเฟอร์คนหล่อกำลังรีบขับไปนะคะ ก่อนไปวันเกิดเราจะไปแวะโรงแรมโรงแรมหนึ่งที่เราจะไปพักทริปนี้นะคะ เราก็ต้องเดินทางไปพัทยาเลยนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของพ่อ ซึ่งตอนนี้นะคะโชเฟอร์คนหล่อกำลังรีบขับไปนะคะ ก่อนไปวันเกิดเราจะไปแวะโรงแรมโรงแรมหนึ่งที่เราจะไปพักทริปนี้นะคะ ที่ Ozo เนี่ยเป็นยังไงนะคะ เห็นนะเห็นดารามาพักเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะคะ ว่าที่พักที่นี่เป็นยังไงบ้างเรม่าบอกว่า เรม่าพร้อมเที่ยวแล้ว คนลุก เราพาเรม่าเที่ยวจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะพาเรม่าเที่ยวเพราะว่าเราตั้งใจจะไปงานวันเกิดพ่อใช่ไหมคะ งานวันเกิดคุณแหลมบริษัทนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าที่งานเป็นยังไงบ้างนะ เราจะไปขายเห็ดใช่ปะ ไป เรม่าสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ Welcome to Ozo นอร์ธ พัทยานะครับ Nice to meet you too แค่นั้น
บ๊ายบาย
ไปแนทจะพาไปดูห้องพักนะคะสำหรับตัวห้องที่ Ozo นะคะ ก็เน้นการนอนหลับที่สบายนะคะเตียงนอนเนี่ยต้องบอกว่านุ่มมากนะคะ หลับลึกเลยแหละ และวิวนะคะสวยมากคือตื่นเช้ามารับวิวสวยๆนะคะ
และอยากขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยค่ะที่มาร่วมให้กำลังใจคุณพ่อและเชื่อว่าอีกไม่นานคุณพ่อกลับมาเล่นเพลงให้ทุกคนได้ฟังอย่างแน่นอน วันนี้นะคะแนมาขายเห็ดที่งานของวันเกิดคุณพ่อนะคะ ต้องบอกว่าขายดีมากนะคะทำไม่ทันเลยค่ะทำไม่ทันเลย ดีมาก อร่อยมาก ไม่มีที่ไหนอะบอกเลยไม่มีที่ไหน นี่นะคะต้องบอกว่าเป็นซูชิเห็ดย่างที่อร่อยมากๆเลยนะคะกรอบนอกนุ่มในค่ะนี่
มา ยิ้มหวานยัง เออ มาตื่นแล้วนะ เออ อ๋อมันพังเหรอ แล้วคันนี้พังเปล่า มาไปไหน bye bye ยัง bye bye เที่ยวเหรอ เที่ยวไหน
วันนี้นะคะ ก็เป็นเช้าที่แสนสดใส ตื่นสายมากค่ะ สิบโมงครึ่ง เรม่าดูมีความสุขมากเลย มาเที่ยวทริปนี้ happy มากๆ เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปของเรม่านะคะ แม่แม่จะพาเรม่าเที่ยวชมโรงแรมใช่ไหมคะ เอาตากเรม่าจะไปตากก่อนนะครับตอนนี้ เรม่าบอกว่าขอเที่ยวชมโรงแรมหน่อยครับ นี่ มามาทางนี้ลูก ไปแล้วลูกมาเร็ว เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวมาเอารถจอดไว้ก่อน เอารถจอดไว้ตรงนี้ก่อนไป
จอดได้ตรงนี้ใช่
เออนั่นแหละใช่จอดไว้ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวค่อยมาเล่น
อ่ะไปไป เออเก่งมาก
ลูกไปเดทอ่ะเดี๋ยวค่อยถ่าย
ตอนนี้นะคะเรม่าก็หลับแล้ว แล้วนี่เรากำลังจะไปเทอร์มินอลกันนะ จะบอกว่าดูเดี๋ยวพี่เบ๊กโรงแรมติดเทอร์มินอลเลยจ้า นี่เทอร์มินอลอยู่ข้างโรงแรมเราเนี่ย ก็ลงไปก็ถึงเลยอ่ะ เอาจริงๆเดินไปก็ได้นะคะ แต่เราขี้เกียจเดิน <laughs> เราเป็นสายกินไม่ใช่สายเดิน พี่เบ๊กเป็นไงคะหนีเรม่าไปเดทใช่ไหมคะ
อืม
พี่จะพาหนูไปเดทที่ไหนคะ พาไปกินอะไรเนี่ย
ราเมงเย็น
อือหือเดี๋ยวเราไปรับประทานอาหาร เดทใช่เดท ไปเดทกัน
จอด
เรากำลังจะไปเดทกันที่เทอร์มินอลที่อยู่ติดกับโรงแรมเลยนะคะและจะบอกว่าข้อดีของโรงแรมที่นี่นะคะ ก็คือไปไหนมาไหนสะดวก
เป็นไง
สะดวกมาก เพราะว่ามัน
เรา
อยู่ติดห้างแล้วก็อยู่ติดทะเลเดินไปทะเลก็เดินไปง่ายๆเลยสำหรับใครที่จะมาท่องเที่ยวที่พัทยานะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าไปไหนมาไหนง่ายสะดวกมาก นี่นะคะ คุณสามี ระหว่างที่ลูกหลับก็แอบพามาเดท กินราเมง ช่วงนี้ติดกินราเมงก็กินราเมงไปเลยหนึ่งอาทิตย์ <laughs>
อันไหน มาไปไหน เที่ยวไหน มาจ้า มาจ้า
นี่นะคะมาถึงโซน Playroom นะคะ เป็นห้องทำงานนะคะ ผู้ใหญ่ก็สามารถเข้ามานั่งทำงานเนาะ มีพูลด้วยแล้วก็มีที่เล่นนะคะ เล่นได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลย นี่ มีเกมต่างๆเนาะ อุ้ยเกมนี้เลยมาเล่นเป็นปะเนี่ย มาเล่นเป็นเหรอ อุ้ย โอ้โห มันเล่นอย่างนี้เหรอเลยมา อ๋อ มันเล่นแบบนี้เหรอ ได้ทั้งวันเลยครับแม่แม่นี่ <laughs> แม่ม่าเขาหิวข้าวไหม
กินแต่นม
อ้าวเลยว่าชนล้มหมดเลยเหรอ
Morning นะคะวันนี้ คืนที่สองคืนสุดท้ายได้ผ่านไปแล้ว ใช่ไหมเรม่า อืมเรม่าทำอะไรอ่ะ เรม่าบอกว่าตื่นมาก็อารมณ์ดีเลยอะเนาะ อือหือ อืมเล่นกล้องเล่นกล้องด้วยนะอือหือ อือหือ เรม่าบอกว่าเรม่าจะไปกินข้าวเช้ากันแล้วนะครับ เราต้องมีมื้อเช้ามื้อกลางวันอีกสองมื้อกับที่นี่นะคะแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านโอ้เจ็บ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 
เอาซุปอย่างเดียว เรม่าบอกว่าซุปเอา คือกินซุปอย่างเดียว จริงๆมันคือนมนะเนี่ยลูก ลูกเรียกซุป ไหนลูก
รถ
ใช่รสเรม่าชอบรสไหมนี่รสอะไรเนี่ย
อ๋อ
บัสใช่ไหม
ไฟ
ฮะ
ไฟ
อ๋อรถไฟ โอเค เก่งมากเลย
เช็ดหน่อย
เอาเช็ดหน่อยเช็ดหน่อยได้แล้ว
น้ำ
น้ำ
เอาน้ำ
เอาน้ำนี
เอาน้ำ อื่ม เดี๋ยวนี้ถ้าเขากินน้ำนะ เมื่อก่อนเขาจะพูดว่าน้ำ เดี๋ยวนี้เขาหิวน้ำ เขาพูด พูดว่าหิวน้ำไปแล้วนะ เก่งมากเลย เมื่อคืนเลยมาหิวข้าวตอนตีสามอะ เอาลูกนอนก่อนแม่ไม่ไหวแล้ว ว้าย
น้ำ น้ำ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย หืม
รถเอา
ไหนรถไหนรถ
รถเอา รถเอา
รถเอาคืออะไรพี่เป๊ก
One, two, three, funky.
นะคะสำหรับร้านของที่นี่นะคะ ต้องบอกว่า อาหารน่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทานกันว่าอร่อยแค่ไหนนะคะสำหรับใครที่อยากมาพักที่พัทยานะคะแนะนำโรงแรม Ozo นะคะ เพราะว่าเป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะคะ สามารถเดินไป Terminal ยี่สิบเอ็ด ได้แค่ประมาณไม่ถึง ห้า นาทีนะคะ เพราะอยู่ติดเลยนะคะ แล้วก็อยู่ติดชายหาดด้วยนะคะสำหรับใครที่ต้องการจะเดินเล่นติดชายทะเลก็เดินนิดเดียวถึงเลยนะคะ อร่อยไหมคะคุณผู้ชาย
ชอบนี้มากเลย
หรอ มันคืออะไร นี่ อร่อยไหม
อร่อย
และตอนนี้เราก็กำลังเดินทาง กลับบ้านแล้วนะคะ ซึ่งหนูน้อยเลยมาก สนุก คือน่าจะบอกว่า การที่เรามาพักที่ Ozo นะคะ คือมันเหมาะมากที่จะแบบมาพักแล้วก็ไปงานวันเกิดพ่อ มาพักแล้วก็ไปเดินเล่นชายหาด มาพักพาเรม่าไปเที่ยวห้าง มาพักแล้วพาเรม่าไปเที่ยวตามสถานที่เที่ยวในเมืองพัทยานะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแบบ แหล่งที่แบบ เขาเรียกว่าเป็นจุดใกล้ที่เช็คอินทุกที่ในพัทยานะคะเพราะมันติดทะเลด้วย แล้วก็ติดห้าง Terminal Twenty One แล้วก็ที่สำคัญคือ คือคอนเซ็ปต์ของเขาสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่ต้องการจะมาท่องเที่ยวนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้เวลาอยู่ในห้องเท่าไหร่เนาะเพราะฉะนั้นห้องเขาก็จะค่อนข้างเล็กกระทัดรัดแต่ว่าหลับสบายมากนะคะ จุดขายของโรงแรมนี้เลยคือเตียงนอน เตียงนอนทำไมพี่เป๊ก
ครั้งก่อนที่เราจะกลับเราก็ถามเขาไง เขาบอกอ๋อเตียงนอนที่นี่เป็น signature ค่ะ แล้วก็แบบออกแบบมาพิเศษให้คนเนี่ยนอนไปแล้วแบบหลับลึก นอนนอนไปแล้วยวบลงไปเลยอะไรเงี้ย ซึ่งก็หลับลึกจริง ๆ แล้วก็นอนหลับสบายหมอน นิ่มมาก คอนเซ็ปต์ของเขาคือ Sleep Connect Explore ก็คือว่าเขาอยากจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ย ที่แบบว่ามาท่องเที่ยวเนี่ยคือนอนหลับให้เต็มที่ และออกไปใช้ชีวิตข้างนอกในพัทยา คือในโรงแรมก็ใช้ได้ เพียงแต่ว่าในโรงแรมเนี่ยพื้นที่ไม่ได้ใหญ่มาก มันก็จะจำกัดพื้นที่จะจำกัดหน่อยเอ่อแต่ก็มีสวนสวนน้ำให้เด็กด้วยนะ
อืม
มีสระว่ายน้ำ มี playroom มีฟิตเนส แต่คือไม่ได้ใหญ่มากเหมือนโรงแรมอื่น ทำเลของเขาคือมันเป็นจุดที่ใกล้ทุกอย่างสามารถเดินไปได้นะ ไม่ต้องไม่ต้องเอ่อไม่ต้องนั่งรถไปเลยทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติชื่นชอบที่นี่ โรงแรมนี้ต้องบอกว่าเป็นโรงแรมที่อยู่ในเครือของอมารีอ่า ซึ่งที่จริงแล้วก็อยู่ติดกับอมารีเลย ลองไปพักกันดูนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือราคาน่าคบหาด้วยไม่ได้แพง
เดี๋ยววันนี้เราสองคนจะขอตัวปิด อี พี นี้ อี พี แล้วจะไปเที่ยวไหนกันต่อติดตาม อี พี นั้น เพราะว่าไหนก็จะกระซิบพี่เป๊กตลอดว่าเที่ยว เที่ยวเพราะเรม่าชอบพูดคำนี้มากเลย โอเค วันนี้นะขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ วันนี้ บ๊ายบาย